ว่า ลุงโย่งเป็นเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ที่จะต้องอยู่อีกนานนะคะเพราะว่าหนึ่งคือลุงโย่งอยู่กับเด็กเด็กมีมีพลังงานที่เขาส่ง ถ่ายทอดถึงคนแก่คนอายุมากได้ ไม่แก่ คือบางทีก็ ไม่เป็นไรโอเค อยากคายใช่ไหม <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลุงโย่งอยู่กับงานศิลปะอยู่กับการให้ คือ ก็จะเห็นว่าพอป่วยหรือว่าพออายุมากขึ้นแทนที่จะมีคนจากหรือทิ้งทุกคนก็ ห่วงใยแล้วก็รักแล้วก็นึกถึงตลอดก็เลยคิดว่าอีกนานค่ะเราจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนานมีอยู่โลกนึงที่จะต้องเป็นด้วยกันคือโลกตายยากหนูเชื่ออย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะคะ บ้านนี้มีเสียงเพลงให้ฟัง คนที่หมดความหวังเข้ามานั่งฟังสักหน่อย ทุกบานประตูหัวใจเปิดไว้รอคอยภายใต้ชายคาบ้านน้อยจะคอยให้ความสุขใจ มีเพลงความรักสำหรับหนุ่มสาวไว้สร้างพลัง มีเพลงความหวังสำหรับคนทุกข์ที่อ่อนล้าไป มีเพลงความฝันสำหรับปลอบขวัญสร้างสรรค์วันใหม่ มีเพลงน้ำใจที่จะมอบให้แก่คนทุกคน มีบ้านในฝัน มีบ้านในฝัน มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีในสังคม บ้านนี้มีแต่ความเข้าใจ มีรักและมีอภัยปลอบใจให้คลายมองมน มีสวนดอกไม้สัตว์เลี้ยงเสียงเด็กสุขสนบ้านนี้มีเหตุมีผลทุกคนเปี่ยมล้นไมตรี เมื่อลูกท้อแท้พ่อแม่ก็หาคำมาปลอบใจ เมื่อลูกสดใสพ่อแม่สุขใจด้วยความยินดี เมื่อลูกร้องเพลงพ่อแม่บรรเลงประสานดนตรี มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีในสังคม มีบ้านในฝัน มีบ้านในฝัน มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดี สังคมลูกชายโซโล่ ลูกท้อแท้แม่ก็หาคำมาปลอบใจ เมื่อลูกสดใสพ่อแม่สุขใจด้วยความยินดี เมื่อลูกร้องเพลงพ่อแม่บรรเลงสาธุ มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีในสังคม มีบ้านในฝัน มีบ้านในฝัน มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีในสังคม